Ghost Hunter ภูมิใจเสนอ ผีหาบน้ำ เรามาฟังเรื่องราวได้เลยครับ พี่เก่งเป็นคนต่างจังหวัด บ้านของแกอยู่ติดกับชายแดน พี่เก่งเล่าว่า บ้านของแกจะอยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณ สามถึงสี่ กิโล บ้านของพี่เก่งปลูกขึ้นในพื้นที่ส่วนตัว ซึ่งพ่อกับแม่ของพี่เก่งมีอาชีพทำไร่ข้าวโพด พี่เก่งในวัยเด็ก ตอนนั้นแกอายุประมาณเจ็ดขวบ แกบอกว่าเป็นเหตุการณ์แรกที่แกจำมันได้ขึ้นใจ บ้านพี่เก่งยามค่ำคืน ต้องจุดตะเกียงเพื่อให้มีแสงสว่าง เรื่องไฟฟ้าและน้ำประปานั้นไม่ต้องพูดถึง ตอนนั้นพี่เก่งได้อยู่กับแม่และพี่สาว ซึ่งพ่อนั้นได้ไปทำงานต่างจังหวัด หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตในไร่แล้ว พอถึงฤดูเพาะปลูก พ่อถึงจะกลับมา พี่เก่งในวัยที่อยากรู้อยากเห็น ก็ได้เจอกับเรื่องราวที่ต้องจำมันจนถึงทุกวันนี้ แม่ซึ่งทำงานในไร่เสร็จ ก็ต้องมาทำอาหารต่อ เมื่อทำอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว แม่ก็ขอตัวไปอาบน้ำ โดยการอาบน้ำที่บ้านพี่เก่งในตอนนั้น มันต้องเดินไปอาบที่บ่อ บ่อที่พ่อกับแม่ช่วยกันขุด เพื่อจะได้มีน้ำไว้ใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งบ่อน้ำที่ว่านี้อยู่ห่างจากบ้านประมาณเกือบหนึ่งกิโล แม่จะต้องก่อกองไฟไว้หน้าบ้านทุกคืน เพื่อเพิ่มแสงสว่างให้กับหน้าบ้าน ทุกครั้งที่แม่จะไปอาบน้ำ แม่จะต้องมีไม้คานกับถังสังกะสีอีกสองใบ เพื่อที่ขากลับแม่จะได้หาบน้ำกลับมาด้วยทุกครั้ง หลังจากเตรียมของเสร็จ แม่ก็บอกให้พี่สาวของพี่เก่งปิดประตูบ้านเอาไว้ ในคืนนี้เอง เวลาประมาณสองทุ่ม พี่เก่งจึงบอกกับแม่ว่า หนูไม่ไปนะ หนูขี้เกียจเดิน หนูอยู่คนเดียวได้ ซึ่งแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะงูเงี้ยวเขี้ยวขอยามค่ำคืน มันชุกชุมไม่น้อย แม่และพี่สาวจึงพากันไปสองคน หลังจากที่แม่และพี่สาวไปได้สักครู่ พี่เก่งซึ่งนั่งรออยู่ในบ้าน โดยที่ประตูหน้าบ้านนั้นเปิดอยู่ พี่เก่งก็นั่งมองออกมาทางหน้าบ้าน โดยมีแสงสว่างจากกองไฟที่แม่ก่อไว้ บรรยากาศในตอนนั้นมันเงียบถึงเงียบมาก เด็กน้อยในวัยหกเจ็ดขวบ นั่งรอแม่และพี่สาวอยู่ในบ้านแบบวังเวง และแล้วพี่เก่งก็ได้ยินเสียงคนเดิน เข้ามาใกล้เรื่อยๆ ซึ่งเสียงนั้นเป็นเสียงที่คุ้นชินอยู่ทุกวัน เป็นเสียงของคนกำลังหาบน้ำเดินมา พี่เก่งก็นั่งรอจนเสียงนั้นเดินมาถึงหน้าบ้าน และแล้วแกก็เห็นคนแต่งชุดสีขาว หาบน้ำผ่านหน้าบ้านไป เสียงนั้นไปหยุดอยู่ที่โอ่งข้างบ้าน แล้วก็มีเสียงวางหาบลง พี่เก่งซึ่งเป็นเด็กน้อยในตอนนั้น ไม่ได้คิดเรื่องผีสางนางไม้อะไร จึงลุกออกไปดู แสงสว่างจากกองไฟทำให้เห็นทุกอย่างตรงหน้าบ้าน เมื่อพี่เก่งออกมายืนดู ก็ถึงกับงงว่าคนที่หาบน้ำมาเมื่อกี้ ไปไหนแล้ว เด็กน้อยไม่สิ้นสงสัย จึงเดินออกไปดูที่โอ่งข้างบ้าน พอไปถึงก็ต้องแปลกใจ เพราะเมื่อมันไม่มีหาบและคนเลย เด็กน้อยยืนมองไปรอบๆ เท่าที่แสงสว่างจากกองไฟจะไปถึง มันไม่มีอะไรผิดปกติ พี่เก่งเล่าต่ออีกว่า ขณะนั้นก็มีเสียงเทน้ำจากถังสังกะสีลงไปในโอ่ง พี่เก่งจึงตัดสินใจเรียกแม่ แม่ แม่ แม่แกล้งหนูหรือเปล่า ไม่มีเสียงตอบโต้ใดๆ นอกจากความเงียบเท่านั้น พี่เก่งเองก็ไม่คิดว่าจะเป็นแม่ เพราะแม่ไม่เคยทำอะไรแบบนี้กับลูกๆ พี่เก่งจึงออกไปดูที่โอ่งอีกครั้ง ถ้ามีการเทน้ำจริง น้ำในโอ่งมันต้องเคลื่อนไหว พี่เก่งเล่าต่อว่า เมื่อออกไปถึงทุกอย่างมันก็เป็นปกติเหมือนเดิม เขาจึงกลับเข้ามาในบ้านพร้อมปิดประตู ขณะนั้นพี่เก่งก็ได้ยินเสียงแม่และพี่สาว เดินคุยกันมา แม่บอกว่าเดือนหน้าพ่อก็กลับแล้ว พี่เก่งได้ยินเสียงแม่กับพี่สาว ก็ไปเปิดประตูแล้วยืนรอ ภาพที่เห็นคือแม่หาบน้ำมา แล้วเทน้ำลงโอ่งโดยไม่ได้วางหาบลง ภาพนี้มันเป็นภาพที่พี่เก่งเห็นทุกวันจนชินตา แล้วคนที่หาบมาก่อนหน้านี้คือใคร